สวัสดีครับพี่น้องอสมทุกท่านนะครับวันนี้เรากลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับในหนุกหนานงานอสมนะครับกับผมแม็กธนพัฒน์นะครับสำหรับวันนี้ก็มีข่าวด่วนเกี่ยวกับแอป สมาร์ทอสมมาบอกให้กับพี่น้องอสมของเราได้ทราบกันนะครับในส่วนของที่ มีพี่น้องอสมของเราหลายๆท่านยังยืนยันตัวตนไม่ได้มันเป็นเพราะอะไรเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราก็ไปกันเลยครับ เราก็มาเริ่มกันเลยนะครับสำหรับนะครับ แอป Smart อสมตอนนี้นะครับมีพี่น้องอสมหลายๆท่านนะครับ กำลัง เข้าไปทำรายงานไม่ได้นะครับหลายๆคนบอกนะครับว่า เมื่อวานยังทำอยู่เลยวันนี้เข้าไม่ได้อีกแล้วมันเป็นเพราะอะไรนะครับจริงๆนะครับเหตุนี้มันเป็นอยู่ทุกๆเดือนนะครับมันเป็นเพราะว่าอะไรมันเป็นเพราะว่า พี่น้องอสม เริ่มทำรายงานกันตั้งแต่วันที่20นะครับอสมเรามี ล้านกว่าคนนะครับเริ่มทำพร้อมกัน ระบบก็เลยมีปัญหาแต่ว่ามันจะไม่เป็นกับทุกคนนะครับมันเป็นเฉพาะกับบางคนเท่านั้นเองนะไม่เป็นทุกคน อย่างของผมอย่างที่ผมก็จะพูดเสมออย่างคลิปที่แล้วผมก็พูดแล้วว่า ถ้าใครรีบทำได้ก็ให้รีบทำก่อนใกล้ วันที่25นะครับเพราะว่าเดี๋ยวคนจะเริ่มทำกันเยอะวันที่20เป็นต้นไปก็เริ่มทำกันแล้วนะครับ มันจะมีผลต่อการส่งรายงานของเราตอนนี้ก็มีผล ต่อการเข้าไปทำรายงานของพี่น้องอสมนะครับเข้าไปเปลี่ยนรหัสก็แล้วยืนยันตัวตนก็แล้วก็ขึ้นว่า ให้ตรวจสอบข้อมูลให้ตรวจสอบข้อมูลนะครับ อันนี้ไม่ต้องตกใจนะครับเพราะว่า ไปได้ข้อมูลมาเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้คือระบบ มีปัญหาแล้วเขากำลังแก้ไขอยู่นะครับส่วนพี่น้องคนไหน พี่น้องอสมคนไหนที่ยัง ไม่ได้ส่งรายงานนะครับ พรุ่งนี้ ก็ยังส่งทันอยู่นะครับวันนี้วันที่23นะวันนี้วันที่23 24 25ยังมีเวลานะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ ก็จะสามารถเข้าระบบไปทำรายงานได้ตามปกติแล้วนะครับใครที่ยังเข้าไม่ได้นะครับไม่ต้องกังวลนะรอก่อนนะครับรอก่อนไม่ต้องไปให้ใครช่วยอะไรทั้งสิ้น รอก่อนเพราะว่าตอนนี้เขากำลังแก้ไขอยู่พรุ่งนี้จะ เริ่มต้นใช้งานได้ตามปกตินะครับสำหรับแอป Smart อสมของเรานะครับก็โอเคนะครับวันนี้ก็มีข่าวด่วนมาบอกให้กับพี่น้องอสมของเราได้ทราบประมาณนี้นะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับถ้าใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับพี่น้องอสมนะครับก็อย่าลืมนะครับกดไลค์เป็นกำลังใจกับผมหน่อยนะครับและที่สำคัญนะครับก็กดแชร์ไปให้กับพี่น้องอสมของเราได้รับรู้รับทราบด้วยนะครับและที่สำคัญที่สุดนะครับใครกดไลค์ให้แล้วกดแชร์แล้วยังไม่ได้กดติดตามนะครับอย่าลืมนะครับ กด Subscribe หรือว่ากดกระดิ่งติดตามให้กับผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็เหมือนเดิมนะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ